ในหัวข้อที่2นะครับ หัวข้อที่2เนี่ยเขาบอกว่าให้นักเรียนจดประโยคลงในสมุดดังต่อไปนี้ มีค่า 5 คะแนน ประโยคที่คุณนนท์พูดถึงก็คือเป็นประโยคสำหรับใช้ในการถามวิชาที่ชอบนะครับ วิธีการทำหลัง หัวข้อนี้จะต้องทำหลังจากที่เขียนและแปลคำศัพท์เสร็จแล้วนะครับ หัวข้อที่2สิ่งแรกต้องทำเลยก็คือ เดี๋ยวคุณนนท์ทำให้ดูเลยดีกว่า ปุ๊บ เขียนหัวข้อ เมื่อกี้หัวข้อเราเขียนว่าไงหัวข้อเราเขียนว่าประโยคสำหรับใช้ถามวิชาที่ชอบนะครับ เราก็เขียนไปเลย เขียนต่อ เขียนจากหัวข้อที่1นะครับ ขีดเส้นหัวข้อที่1ให้เรียบร้อย หลังจากหาคำศัพท์เสร็จแล้ว ขีดเส้นจบให้เรียบร้อย แล้วเขียนหัวข้อ ประโยค ที่ ใช้ ถาม วิชา ที่ชอบ ขีดเส้น2เส้น แบบนี้ แล้ว คุณให้เขียนอะไรต่อในใบงานเขาเขียนตัวอย่างประโยค เราก็เขียนตามเลยครับ ตัวอย่างประโยค ตามด้วยอะไร ตามด้วย ประโยคคำถาม คำถามแรกเขาจะถามว่า What is your favorite นะครับ favorite subject what is your favorite subject ประโยคนี้นะครับจะแปลว่าคุณโอขอสอนไปด้วยเลยนะครับ ก็คือประโยคนี้เป็นประโยคคำถาม ประโยคนี้เขาถามว่า วิชา เห็นไหมมีคำว่า subject นะครับ เห็นไหมมีคำว่า subject ครับที่แปลว่าวิชา วิชา ที่ คุณ วิชาที่คุณชอบ วิชาที่คุณชอบคือ วิชา อะไรอันนี้คือความหมายของคำว่า What is your favorite subject นะครับ เวลามีคนถามเราอย่างนี้ว่า What is your favorite subject เราจะตอบยังไงเรากลับไปดูที่ใบงาน ใบงานเขาบอกว่า B ตอบว่า A ถามว่า What is your favorite subject B ตอบว่า My favorite subject is ตามด้วยวิชาที่ชอบเราไปเขียนก่อน B My ลายมืออาจจะ ไม่สวยนิดนึงนะครับ My favorite Subject is ตามด้วยวิชาที่ชอบ วิชาที่ชอบจดตามที่คุณครูเขียนไปในใบงานให้เลยนะครับ ประโยคนี้นะครับเขาแปลง่ายๆก็คือเวลาที่เรามีคนถามเราว่า วิชาที่คุณชอบคือวิชาอะไร เราต้องตอบง่ายๆเราต้องตอบว่า ฉันชอบวิชาหรือแปลตรงตัวแปลตามประโยคเลยคือ วิชาที่ฉันชอบ คือ วิชา จุดจุดจุดก็คือวิชาอะไรก็ตามนะครับ วิชาอะไรก็ได้ที่เราต้องการตอบ คราวนี้ ขอออกเสียงให้ฟังอีกหนึ่งรอบ ตัวอย่างประโยคนะครับ เวลาเขาถามใช้ประโยคที่ใช้ถามวิชาที่ชอบนะครับ A เขาจะถามว่าผู้ถามเขาจะถามว่า What is your favorite subject? What is your favorite subject? ก็คือแปลว่าวิชาที่คุณชอบคือวิชาอะไร เวลามีคนถามอย่างนี้เราก็จะตอบว่า my คือตัวของฉันนะครับ my favorite subject วิชาที่ฉันชอบ คือวิชาอะไรก็ได้นะครับ คราวนี้หลังจากที่นักเรียนเขียนประโยคเสร็จแล้ว คุณนนท์ให้งานไปก็คือให้นักเรียนแต่งประโยคเกี่ยวกับวิชาที่ชอบโดยใช้คำศัพท์วิชาต่างๆจากข้างบนนะครับ ที่ครูให้จดลงในสมุดจำนวน 3 ประโยคก็คือให้แต่งประโยคพร้อมครูนนท์ให้ตัวอย่างประโยคมาแล้วใช่ไหมให้ตัวอย่างประโยคมาแล้ว จริงๆไม่ต้องดูก็ได้ เพราะเราดูจากตรงนี้ก็น่าจะทำได้แล้วเดี๋ยวคุณนนท์ลองแต่งให้ดูสักหนึ่งข้อเอาเป็นสีอะไรดี สีดำแล้วกัน สีดำเราก็เขียนด้านล่างเลย ข้อที่1เขียนนี้ แล้วเราก็เขียน A เขาจะเวลาถามวิชาที่ชอบ ถามยังไงเอ่ยเห็นแล้ว A เขียนยังไง เขียนตามเลย แต่แนะนำให้พยายามออกเสียงด้วยนะครับ What is your favorite subject? แปลว่าอะไรเอ่ย แปลว่าวิชาที่คุณชอบคือวิชาอะไร ใช่ไหม พอมีคนถามงี้ B ก็จะตอบว่า my favorite subject is เลือกมาหนึ่งวิชาเมื่อกี้จากคลิปที่ 1 คุณนนท์สอนเฉลยไป 2 วิชาก็คือวิชาคณิตศาสตร์กับวิชาวิทยาศาสตร์มีใครจำได้ไหมวิชาคณิตศาสตร์ วิชาคณิตศาสตร์ภาษาอังกฤษคืออะไรเอ่ยวิชาคณิตศาสตร์ภาษาอังกฤษก็คือ maths คุณนนท์ก็จะเขียนว่ามาเอาวิชาคณิตศาสตร์มาคุณนนท์ชอบสมมติคุณนนท์ชอบวิชาคณิตศาสตร์ คุณนนท์ก็จะใส่ my favorite subject is maths เป็นสีอื่นดีกว่า จะได้ไม่งง อันนี้คือสิ่งที่เราต้องใส่เพิ่มไป My favorite subject is maths แล้วก็จุด เห็นไหม ดูจากข้อ B เหมือนกันเลย My favorite subject is ตามด้วยวิชาที่ชอบ คุณนนท์ชอบวิชาคณิตศาสตร์ คุณนนท์ก็ใส่วิชาคณิตศาสตร์ไป เห็นไหมครับ ไม่ยากเลย มาอีกสักข้อหนึ่งอีกสักข้อหนึ่ง ถามเหมือนเดิม เวลาถามเขาถามว่าไงนะ ถามว่า ข้อที่ 2 A What is your favorite subject แปลว่าอะไรเอ่ย แปลว่า วิชาที่คุณชอบคือวิชาอะไร A ถาม B ตอบ ตอบเหมือนเดิมเลย My favorite วิชาที่ฉันชอบ subject is เอาวิชาอะไรดี เมื่อกี้เราเรียนไปหนึ่งวิชาคือวิชาวิทยาศาสตร์คุณนนท์เลือกวิชาที่วิทยาศาสตร์เลยมา What is your favorite subject? My favorite subject is science เห็นไหมออกเสียงได้เพราะว่าเราฟังเสียงจาก Google Translate มาแล้วอันนี้ก็คือตัวอย่างนะครับ คุณนนท์ทำให้ดู 2 ข้อ ทำให้ดู 2 ข้อ มีตัวอย่างอีกหนึ่งข้อจากใบงานด้วยเห็นไหมเขาถามว่าอะไรเขาถามเหมือนกันเลย What is your favorite subject? B ตอบ My favorite subject is English. English แปลว่าอะไรเราลองไปหาเองนะครับว่า English แปลว่าอะไร ไม่จำเป็นว่านักเรียนจะต้องใช้แค่ Math Science English นะครับ มีอีกหลายวิชาเลย ไม่ว่าจะเป็น Art Music PE มีวิชาให้เลือกอีกนะครับ นักเรียนเลือกวิชานักเรียนชอบจริงๆ แล้วนำมาแต่งประโยคให้เรียบร้อยนะครับอันนี้เป็นหัวข้อที่ 2 นะครับ